พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการกริชขยี้ข่าวนะครับกับผมกริชพลเดชวิสัยวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องการเมือง แต่หลายคนก็จะงงๆว่า อาจารย์ศิวกรนะครับมาอยู่ ตรงนี้ได้ยังไงนะครับนี่เป็นสวนอินทผลัมนะครับที่ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเดี๋ยวมารู้จัก อาจารย์ศิวกรก่อนนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์เล่าประวัติอาจารย์ก่อน
เออผมชื่อศิวกรพงษ์สวัสดิ์ครับ
ครับผม
เอ่อก็เป็นอ่า โรงเรียนเสริมสวยศิวกรฮะ
ครับ
ทั้งสาขาพิษณุโลกแล้วก็สาขาสาขากรุงเทพฮะ
ครับ
ครับ
โรงเรียนเสริมสวยนี่สอน
เอ่อ ครับเกี่ยวกับเรื่องของการสอนการออกแบบทรงผมการแต่งหน้าครับครบ
สอนผม ครับ โอ้
ทุกในในหลักสูตรหมดเลยครับ
คือ ก็มีคอร์สเล็กคอร์สใหญ่
ใช่ครับ
คอร์สกลางคอร์สใหญ่
มีทั้งใช่ครับ มีทั้งคอร์สสำหรับผู้เรียนที่ไม่มีพื้นฐานเลย
ครับ
กับคอร์สสำหรับผู้เอ่อช่างที่ต้องการมาเรียนเพิ่มเติมเทคนิคใหม่ๆ ทรงใหม่ๆ
อืม
ครับผมมีสองมีสองคอร์สครับ
แล้วโอ้โหลูกศิษย์เป็นหมื่นเป็นแสนแล้วมั้ง
ครับลูกศิษย์ค่อนข้างเยอะฮะทั้งหมด
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบ ปีแล้วครับโรงเรียนของเราครับผม
ยี่สิบปีนะครับและอาจารย์ได้มีดีกรีเป็นแชมป์
ครับก็เป็นก่อนที่จะมาทำโรงเรียนก็อ่าเป็นนักแข่งขันของทีมชาติไทยครับเริ่มตั้งแต่ได้แชมป์ประเทศไทยปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฮะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้เป็นแชมป์เอเชียแปซิฟิกครับที่สิงคโปร์ครับ
อืม ครับ
แล้วก็ปี สี่สิบหก ได้แชมป์นานาชาติที่ออสเตรเลีย
ครับ
รวมทั้งปี สี่สิบเก้า นี่แชมป์โลกที่เกาหลีใต้ครับ
โอ้โหเป็นถึงแชมป์โลกเลย
ครับ
นะครับแล้วหลายคนงงว่า <laughs> อาจารย์ศิวกรมาอยู่ตรงนี้ได้ไง คือการพูดคุยแล้วน่าจะอยู่ที่โรงเรียนนะจะอยู่ที่บรรยากาศแบบนี้แต่ที่นี่มาอยู่แบบ เป็นสวนนะครับสวนอินทผลัมเป็นสวนของอาจารย์ศิวกร
ครับ ครับ
สวนนี้ชื่อว่าสวนอะไรครับ
เอ่อศิวกรอินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อครับ
ครับก็ เอาคิดยังไงครับมันคนมันคนละทางเลยนะ
เออก็เรา plan เรื่องของการทำเกษตรเนี่ยอ่าในการที่จะรองรับงานเกษียณจากโรงเรียนเสริมสวยครับ
อืม
ครับผมก็เลยมา plan เรื่องของการอ่าปลูกอ่าทั้งอ่าศาสตร์พระราชาครับผมตั้งแต่ไม้ป่าไม้ผลไม้ใช้สอยครบหมดเลยครับ ครับผม
อืม
ในการน้อมนำศาสตร์พระราชามามา มาประยุกต์ใช้ครับ เพราะว่าพื้นที่นี้เดิมทีมันเป็นที่นาปลูกข้าวครับเราก็เลยต้องการจะแปลงนาให้เป็นสวนก็เลยต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินเตรียมเรื่องน้ำเรื่องระบบนิเวศในการที่จะปลูกต้นไม้ล้อมรอบในการสร้างระบบนิเวศให้เอื้อต่อการเจริญเติบโตของอินทผลัมของเราครับ
ครับ อืม อันนี้เป็นกี่ไร่ครับที่
ทั้งหมดอ่าทั้งหมดมีที่ดินอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบไร่ครับแต่แปลงเนี้ยห้าสิบห้าไร่ครับเราแบ่งทำก่อนครับ
อ๋อ ทำห้าสิบห้าสิบกว่าไร่ประมาณกี่ต้นครับอาจารย์
ห้าสิบห้าไร่ครับ ทั้งหมดสี่ร้อยต้นฮะในเรื่องของ
สี่ร้อยต้น
อินทผลัมครับ
แล้วอาจารย์ทำมา กี่ปีแล้ว
อ่าปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วครับ
คือปีแรกก็ปรับ
ใช่ครับ ปีแรกเป็นการปรับปรุงบำรุงดินจากนา
พื้นที่ จากนา โอ้โหแล้วมาเป็นสวนสวนต้องมีร่องน้ำ
ครับ ให้เป็นสวน ใช่ครับ
ต้องมีโอ้โหอะไรเยอะแยะปีแรก
ครับ
แล้วก็พอปีสองก็เริ่มปลูก
ครับ ปีใช่ครับ ปีแรกเราก็จะเป็นเรื่องของการปรับแปลงจากนานะครับ ขุดร่องเพื่อที่จะยกให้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 มีร่องในการที่จะปลูกในปลูกอินทผลัมครับ
อืม
อ่าเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการเตรียมเรื่องระบบน้ำเข้ามาด้วยฮะทั้งเรื่องของการทำธนาคารน้ำใต้ดินครับ
ครับ
ทั้งระบบปิดระบบเปิดนะครับ
อืม
โดย ท่านสสมยุรานมัสการครับ เป็นคนที่แนะนำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน
ครับ
เหตุผลเพราะว่าที่ดินแปลงนี้พี่ชายผมทำมาสามเจาะเจาะบ่อบาดาลมาสามครั้งเนี่ยครับไม่ได้น้ำเลย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยอินทผลัมเป็นพืชที่ต้องการน้ำเยอะ
อืม น้ำเยอะครับ
ครับผมทนแล้งแต่ก็ต้องการน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยวางแผนเรื่องเรื่องน้ำควบคู่ไปการปรับปรุงบำรุงดินด้วยนะฮะ
อืม อืมแล้วอาจารย์ไปเข้าโครงการของของ
ครับ
ของศูนย์วิจัยของเกษตรอะไรนะ ที่ไปเข้าอะไร
อ๋อ อ๋อครับก็จะเป็นในเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับของท่านพลเอกดรสิริทิวพันธ์นะครับท่านเป็นในเรื่องของประธานในเรื่องของพัฒนาสี่แยกอินโดจีน
ครับ อืม ครับ
ครับแล้วก็เรื่องของสืบสานศาสตร์พระราชาครับผมก็ได้รับความเมตตาจากท่านครับในการที่เข้ามาช่วยเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน
อืม
นะครับ รวมทั้งเรื่องธนาคารน้ำนี่ก็จากท่านสสมยุรานมัสการของเรานะครับในการที่
อืม
คือมันต้องคู่กันฮะทั้งดินทั้งน้ำครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือจากป่าไม้จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ให้ให้ความรู้คำแนะนำในเรื่องของการปลูกต้นไม้ครับไม้ป่าไม้
อืม
ไม้ใช้สอยในการที่จะ ปรับอากาศระบบนิเวศนะครับให้ความชื้นสัมผัสภายในสวนเราเนี่ยไม่แห้งแล้งครับผม
อืม
ก็จะสมบูรณ์ทั้งหมดตั้งแต่เรื่องของการเตรียมดินเตรียมน้ำแล้วก็เรื่องของ ระบบนิเวศจากจากสวนป่าครับ
โหนี่ทำครบเลย
ครับ
ครบเป๊ะตามสูตรเลยไปทำเป็น
ครับ ครับ
เป็นสวนสาธิตยังได้เลยแล้วเนี่ย
ครับ
เป๊ะหมดเลย
พอเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพอระบบนิเวศมันสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันเอื้อต่อการเจริญเติบโตของของของอินทผลัมเราได้ดีมากครับรวมทั้งการให้ผลผลิตฮะให้แบบเราคาดไม่ถึงเลยครับว่าอ๋อการที่เราเตรียมพร้อมทั้งเรื่องดินเรื่องน้ำและเรื่องของระบบนิเวศอากาศเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่
อืม อืม
ที่ที่เป็นเรื่องยากก็เลยดูเป็นง่ายไปเลยครับเพราะมัน
แล้วทำไมอาจารย์ถึงเลือกอินทผลัม
อ๋ออินทผลัมเนี่ยมันเนื่องจากสนใจเรื่องของสรรพคุณนะครับเรื่องของประโยชน์ของอินทผลัมมากครับทั้งเรื่องของผู้ป่วยเบาหวานความดันนะครับ
อื ม อืม
ทั้งเรื่องของโดยเฉพาะตรงกับสาขาอาชีพของเราก็คือเรื่องของความงาม
อืม
ครับเรื่องจะช่วยเรื่องของริ้วรอยต่างๆในการที่สำหรับ คนที่รับประทานประจำนะครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในความที่เหมาะสมด้วยครับโดยปกติเนี่ยทางอิสลามเขาจะทานกันเนี่ยเจ็ดเม็ดต่อวัน ครับผมซึ่งจะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่ให้พลังงานสดชื่นตลอดทั้งวัน
อืม กินแบบสดๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับ เป็นเป็นคุณประโยชน์ที่ที่เยอะมากครับ
โอ้โห อ๋อเป็นผลไม้ที่เหมือนเป็นยาด้วย
ใช่ครับเป็นผลไม้ของพระเจ้าจริงๆที่ที่ให้สรรพคุณที่ครบถ้วนทุก
แล้วก็อร่อยด้วย โอ้
ทุกทุกคุณค่าทางสารอาหารที่จะอยู่ใน
อืม
ในในผลไม้ตัวนี้ฮะเราก็เลยมีความสนใจพิเศษครับผม ก็เลย
แล้ว ลงทุนเยอะมาก แล้ว กี่ปีครับกว่าจะได้ผล
เอ
ที่อาจารย์ทำมา
่อผลผลิต อ่าอ่าต้นอินทผลัมเนี่ยถ้าออกจากแลบมาเนี่ยครับปีแปดเดือนที่อยู่ในแลบเนี่ยจะประมาณแค่ประกาศ
ครับ
นะครับแล้วเราก็มาให้เอเจนซี่เนี่ยทางเอ็ดวูดฟาร์มเนี่ยครับที่เขานำเข้าต้นพันธุ์อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อจากแลบอังกฤษมา
อืม
อ่าเอามาอนุบาลต่ออีกหนึ่งปีฮะในห้อง greenhouse นะครับ
อืม
หนึ่งปีต้นสูงเท่าไหร่แล้วครับเราถึงเอามาลงดินปลูกลงลงดินได้สามปีก็ออกผลผลิตแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีแรกที่ออกเต็มเต็มที่
เป็นปีครับเป็นปีแรกที่ออกเต็มที่ครับ
แล้ว ปัญหาของมันอาจารย์มีอะไรไหม
ก็
มันมี
พืชที่เกิดจาก เพาะเนื้อเยื่อเนี่ยมันอยู่ในห้องแลบที่ปราศจากเชื้อนะครับพอมาลงดินก็จะมีปัญหาเรื่องของเชื้อรา
ครับ อืม
ครับผมมีเชื้อราในช่วงเด็กๆนะครับแต่พอเราบำรุงได้แข็งแรงเติบโตแบบนี้ก็ปัญหาเชื้อราก็หมดไปแล้วครับ แต่ว่าปัญหาที่ยังคงมีอยู่ประจำเลยในตอนนี้ก็คือด้วงด้วงมะพร้าวครับเขาเป็นพืชตระกูลเดียวกับปาล์มก็จะมีเรื่องของด้วงมะพร้าวด้วงแรดอะไรอย่างเงี้ยฮะเข้ามาเจาะทำสร้างรังในนั้นกินยอดข้างในอะไรอย่างเงี้ยฮะครับแต่ว่าเราก็มีวิธีป้องกันครับโดยเราใช้ตะข่ายนะครับ
อืม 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 อืม
อ่ามีตะข่ายในการที่เราจะช่วยไม่ให้ด้วงเจาะโคนของเรา
อ๋อ ครับอ๋อมันจะไปเจาะที่โคน
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
เข้าโคนกับเข้ายอดฮะแต่ว่ายอดนี่ยังพอยังรอดแต่เข้าโคนเนี่ยจะเข้าไปสร้างรังในนั้นเลยครับครับผมทำให้ให้อินทผลัมเรานี่ล้มตาย
อืม ก็ เราจะไม่รู้เลย
ใช่ครับ
รู้ตอนล้มแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยป้องกันด้วยการใช้ตะข่าย อ่าตัวเล็กๆสำหรับดักปลาตัวเล็กนะครับมาล้อมรอบของเราทุกต้นครับ
โอ้
อารักขาพืชเต็มที่ครับ
ครับผม อาจารย์แล้วมันอยู่ได้กี่ปีอะผลผลิตเนี่ย
อายุ
อายุมัน
อายุต้นอินทผลัมเนี่ยอ่าในในงานวิจัยที่นั่นมาเนี่ยครับ สองพัน ปี
เอาละ
ครับผมเป็นเป็นอายุเป็นร้อยปีฮะ อ่าแต่ข้อข้อเสียเขาคือว่ามันจะสูงอย่างเดียว มันจะมันจะบริหารจัดการยากมันสูงเกินไปแต่เขาเป็นพืชที่มีหน่อฮะเขาก็จะมีการออกหน่อให้เราแล้วก็ถ้าสูงเกินไปก็ตัดต้นแม่แล้วก็เอาต้นลูกไว้ครับผมแทนทดแทนกันได้เลยครับ
อืม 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 เหมือนกล้วยเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ ก็อยู่ไปสองพันปีเลย
สองสองพันปีเนี่ยครับ
<laughs> เก็บผลผลิตได้ไปสองพันปี
ใช่ครับเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้โห มันคุ้มค่าจริงอาจารย์
ใช่ครับลงมันครั้งเดียวฮะ
ครับ
มันก็จะ สามารถแล้วก็หน่อเนี่ยถ้าเราแยกไปปลูกก็จะได้เหมือนกับ เนื้อเยื่อของแม่ทุกประการทั้งรสชาตินะครับ
อืม
ข้อดีของของเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยก็คือทั้งสวนเรารสชาติเดียวกันหมดฮะเสถียรหมดเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเอามาเมล็ดมาปลูกเนี่ยมันจะเกิดเป็นตัวผู้ห้าสิบตัวเมียห้าสิบแล้วตัวเมียที่ได้เนี่ยครับคุมรสชาติไม่ได้เลยครับฝาดมั่งหวานมั่งคือไม่นิ่งฮะทานได้มั่งไม่ได้มั่งแล้วก็สามปีในการที่เราจะต้องบำรุงดูแลรักษาเนี่ยมันใช้ต้นทุนทั้งเรื่องค่าแรงคนงานปุ๋ยน้ำต่างๆนะครับแล้วมันลุ้นว่ากินไม่ได้มันไม่คุ้มฮะถ้าเราทำในเชิงพาณิชย์เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะแนะนำว่าควรจะเป็นเรื่องของเนื้อเยื่อโดยตรงฮะสำหรับพืชตัวนี้ครับ
อืม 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 อืม
ครับ
อาจารย์เราแปรรูปได้ไหม
แปรรูปได้หลากหลายมากเลยครับ
แล้ว
ตั้งแต่ผลดิบเนี่ยเราเอามาส้มตำมายำได้หมดเลยฮะผลสุกเนี่ยเราก็มาแปลเป็นเรื่องของทำน้ำตาลเคี่ยวมาเป็นน้ำตาลไซรัปนะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
อืม อืม
นะครับชงกาแฟได้นะครับแล้วก็เอามาทำสมูทตี้เอามาเอามาบวชชีอินทผลัมเอามาแปรรูปได้ทุกชนิดฮะเพราะเป็นผลไม้ที่กรอบอร่อย ครับผมมันสามารถที่จะเอามาแปรรูปได้หลากหลายมากครับและก็สุดท้ายจริงๆเราก็จะมีเรื่องของการตากแห้งนะครับทำอินทผลัมแห้งแล้วก็ปิดได้ครับ
อืม อืม
ครับผม
แล้วผมผมผมกลัวว่าตอนเนี้ยนะอาจารย์พอพอคนเริ่มปลูกเยอะๆเยอะๆเยอะๆมันราคามันจะ
ครับ ต้องแน่นอนฮะ
จะไม่คุ้มกับ
ครับผม
จะไม่คุ้ม กับค่าบำรุงรักษา
supply demand แล้ว ใช่ครับ
อาจารย์มีแผนอะไรไหม
เอ่อเราก็เน้นเรื่องของการแปรรูปเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราวางแผนกันมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเรื่องของการแปรรูปต่างๆนะครับรวมทั้งที่สนใจตอนนี้เลยก็คือเรื่องของการ หมักในเรื่องของการทำไวน์ด้วยครับ
อื
อ่าเราก็สนใจตรงนี้ด้วยครับ
ม
ครับ
แล้วจะหยุดอยู่ตรงนี้ไหมหรือจะขยายไปให้ครบ
เอ่อมีมีโครงการขยายอยู่ครับเพราะเรามีหน่อพันธุ์ที่เยอะมากครับเราก็จะขยายต่อครับ
ร้อยไร่
ครับผมเตรียมดินไว้หมดแล้วฮะ
อ๋อ
เตรียมหมักหลุมเนี่ยเราขุดหลุมไว้สองเมตรเลยนะครับลึกสองเมตรกว้างสองเมตรยาวสองเมตรแล้วเรา ใช้อินทรีย์วัตถุเป็นชั้นๆขึ้นมาเลยฮะตั้งแต่มูลวัวแห้งฟางแกบดินเพอร์ไลท์ครับแล้วก็มูลไก่มูลขี้ไก่ไก่ไก่ไข่นะครับที่หมักแล้วนะครับเป็นตัวปิดทับตัวยอดเพื่อให้จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยควบคุมจุลินทรีย์โรคพืช ครับแล้วก็หมักไว้หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเพื่อให้กระบวนการย่อยสลายทั้งหมดสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็อนุบาลต้นออกหนึ่งปีแล้วก็พอดีฮะเอามาลงพอเอามาลงแล้วเนี่ยดินที่เราปรับปรุงบำรุงดินไว้เนี่ยมันเอื้อมากเลยครับมันทำให้การเจริญเติบโตดีมากๆครับ พร้อมทั้ง เราก็ไม่หยุดในเรื่องของการที่จะปุ๋ยหมักของเรานะครับ ใส่เพิ่มข้างบนตลอดเวลา
อืม
นะครับเพื่อลดความหนาแน่นของดินด้วยครับ คือดินแปลงนี้มันเป็นดินปลูกข้าวมันเป็นดินเหนียวที่ไม่เหมาะสมกับพืชตัวนี้เขาเป็นพืชทะเลทรายครับ
อื ม ครับ
เราก็เลยเหมือนกับต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินหนักครับผม
แล้วพูดถึง อากาศนะครับถ้าเกิด มันเหมาะยังไงคนที่อยากจะปลูกอากาศ
อ๋อ เอ่อจริงๆพืชตัวนี้เป็นพืชทะเลทราย
เออ
ครับผมเขาทนความร้อนทนแรงได้ดีมากนะครับแต่ถ้าอยู่ในสภาวะอากาศที่เหมาะสมอย่างเช่นที่เราปรับเรื่องของมีทั้งดินน้ำแล้วก็เรื่องของการปลูกสร้างระบบนิเวศให้เขาเนี่ย
อืม
มีประธานกลุ่มผู้ปลูกอินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยครับ มาดูที่นี่เขาก็บอกว่าปกติเนี่ยทุกสวนทั่วไปตอนนี้แชมป์โลกของการปลูกอินทผลัมจะอยู่ที่ออสเตรเลียครับ
อืม
แต่ณตอนนี้มาที่พิษณุโลกมาที่สวนเราแล้วครับทั้งเรื่องของความความความใหญ่ของลำต้นความดกของผลลูกใหญ่ของผลเนี่ยครับแล้วรวมทั้งรสชาติของ ของอินทผลัมของในสวนเราด้วยครับ
อาจารย์เดี๋ยวผมไม่เข้าใจอาจารย์บอกว่าอินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อแล้วมันมีอินทผลัมอย่างอื่นด้วยเหรอ
ครับ ครับ มีเพาะเม็ดกับเพาะเนื้อเยื่อ
อืม
ครับผมถ้าเพาะเม็ดเนี่ย เหมือนกับเราทานเม็ดแล้วเอาเม็ดมาเพาะ หนึ่งเม็ดจะกลายเป็นหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งรสชาติไม่นิ่งครับ
อืม อ๋อ
ครับถ้าเราทำในเชิงพาณิชย์เนี่ยสมมติว่าปลูกร้อยต้นเนี่ยมันอาจจะได้หวานที่ทานได้อยู่สักสองต้นอย่างเงี้ยครับแต่ในสามปีในการที่เรามาดูแลบำรุงรักษาเดี๋ยวมีต้นทุน
อืม อื
ครับผมมันก็เลยไม่อ่าส่วนใหญ่ไม่ประสบผลสำเร็จกันในการถ้าจะทำเป็นเชิงพาณิชย์ในเรื่องของเอาเม็ดเอาเอาเพาะเม็ดมามามาทำกันครับ
ม อืม
ก็เลยควรจะเป็นเรื่องของเนื้อเยื่อครับหรือไม่ก็หน่อ
เอา
ครับหน่อนี่ก็จะได้เหมือนกับแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อะไรอย่างนี้แบบว่าครับคนแบบ ธรรมดาพื้นๆไม่มีปัญญาปลูกอาจารย์ต้องต้องรวยเท่านั้นหรือเปล่า
ต้นพันธุ์ก็ ออกจากแลบแค่นี้ก็จะเริ่มที่
อ่ะ
สองพันห้าร้อย ครับ
อ๋อ
หนึ่งเท่าปากกาเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับผมซึ่งออกมาจากแลบซึ่งปีแปดเดือนนะครับได้แค่นี้เขาเลยเป็นเป็นเพราะเนื้อเยื่อเนี่ยประเทศไทยเรายังทำไม่ประสบผลสำเร็จครับ
อืม
ก็จะมีแค่แลบ ดี พี ดี ของประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็แลบ ยู เอ อี ตะวันออกกลางที่เขาสามารถทำเรื่องของเนื้อเยื่อได้ครับ
อย่างนี้ก็คู่แข่งน้อยลงอาจารย์เพราะมันราคาต้นทุนมันสูงอะนะ
มีแค่สอง ก็ต้นพันธุ์ครับผม ครับแต่ผมคิดว่าต้นพันธุ์เนี่ยไม่เท่าไหร่ครับสำคัญที่สุดเลยก็คือการดูแลบำรุงรักษาเขาตั้งแต่เริ่มต้นใช่ครับเป็นเป็นพืชที่ที่ที่ต้องการความละเอียดใส่ใจมากครับ
ใช่ไหม ยังดูเหมือนลูกเลยแหละว่างั้นอะ อืม
ครับ ทุกเช้าคนงานเราจะเดินตรวจก่อนนะครับก่อนที่จะแยกย้ายทำงานตรวจเรื่องของด้วงมีเยื่อฝอยที่ด้วงกัดและร่วงวงใหม่ๆไหมถ้าเราเห็นเราจะจัดการได้ทันที
อืม
ครับ
ต้องไปดูตลอดเลยฮะ
ต้องตรวจกันก่อนใช่ครับเพราะว่าถ้ามันกินเริ่มจะเป็นเยื่อฝอยอะฮะสดๆที่ร่วงลงมาข้างต้นเพราะฉะนั้นโคนต้นเราต้องไม่รกเลยนะครับ
อื
ต้องสะอาดครับเพื่อให้เห็นอยู่ตลอดเวลาครับผม
ม แล้วที่นี่มีคนงานกี่คนจ้ะ
ทั้งหมดสิบคนฮะ
สิบคน
ครับ
ที่อยู่ประจำดูแลกันทุกวัน
ครับผม
นะครับแล้ว แล้วอาจารย์จะเกษียณทำไมโหแล้วก็เสียดายฝีมือระดับแชมป์โลกเนี่ย
<laughs> ก็แพลนไว้ด้วยครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของครอบครัวครับผมพอ
ฮะ
พอพี่ชายล้มป่วยครับปกติพี่ชายทำนาอยู่ฮะพอพี่ชายล้มป่วยก็ไม่มีใครทำก็เป็นรกร้างว่างเปล่าไปเราก็มีความรู้สึกว่าคือต้องต้องเข้ามาช่วยอะครับเข้ามาช่วยของของครอบครัวของเราว่าเราจะทำอะไรให้มันสามารถที่จะเกิดประโยชน์ครับผมแล้วก็ถ้าเราไม่เป็นผู้นำในเรื่องของตรงนี้ลูกหลานชั้นต่อไปก็เหมือนกับ
อืม อืม
ไม่เห็นเรื่องของคุณค่าของของของที่ดินครับผมก็จ้องจะขายกันอย่างเดียวฮะ
อืม
เราก็ต้องการที่จะให้เป็นต้นแบบกับกับลูกหลานของเราด้วยฮะในการที่จะมาปรับปรุงมาพัฒนาให้มันมันสามารถที่จะอยู่ได้
แล้วอาจารย์มาอยู่
ครับในเรื่องของการเกษตร
มาอยู่อย่างนี้ได้ไงเพราะว่าอาจารย์อยู่กรุงเทพใช่ไหมอยู่ในสังคมแบบ หรูหรา
อ๋อ
มีอยู่ในแบบ ศรีวิไล
อ๋อครับ
แล้วอยู่ๆมาอยู่ตรงเนี้ยมันไม่เหงาอาจารย์มันค้านกับค้านกับตัวเองแบบหรือตัวเอง
เออ พอถึงจุดอิ่มตัว
อะ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากอยู่กับธรรมชาติ
อืม
ครับผมแล้วก็แล้วก็โดยจิตใจก็ตอนที่เรียนมาก็เรียนเรื่องของเกษตรมาตลอดด้วยนะครับ
อืม
ครับผมเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของชอบต้นไม้ชอบธรรมชาติครับผม ก็เลยสนใจแล้วพอเราสนใจปุ๊บเนี่ยเหมือนอิทธิบาทสี่ครบครับทั้งใจรัก
เหมือน
ขยันหมั่นเพียรในการศึกษาหาความรู้ครับผม คือทุกๆเรื่องเก็บทุกรายละเอียดในการที่จะเอามาใช้ได้โดยที่ไม่ไม่รู้สึกเบื่อหรือหรือไม่มีความสุขกับมันเลยครับ มันก็เลยทำให้ให้เราเหมือนกับผลออกมาอย่างที่ที่เห็นกันว่าเออมันเจริญเติบโตงอกงามมันประสบผลสำเร็จครับเราศึกษารายละเอียดทุกๆเรื่องในการทำเกษตรครับ
คือช่วงนี้ผลผลิตกำลังออกอาจารย์เลยอยู่นี่นานหน่อย
ใช่ครับ
และที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนก็มีคณะทีมครูทีมอาจารย์บริหารสอนกันอยู่ปกติครับยังดำเนินปกติกันอยู่ครับ
มี อืม อืม ผมเห็นบางทีอาจารย์ก็ทำผมเองด้วย
ใช่ครับปกติทำเองฮะ
ทำเองด้วยเหรอ
ครับ
ไม่ทำให้
ลูกค้าใช่ครับใช่ครับทั้งสอนเองทำเองฮะเพราะว่ามันมันรักครับผมรักรักทั้งเรื่องของการทำผมแล้วก็รักทั้งเรื่องการเกษตรมันก็เลยทำให้เราเหมือนกับ
ลูกค้าด้วยเหรอ เออ อืม
มีความสุขกับมันนะฮะครับมีความสุขในการที่จะทำอยู่จุดไหนก็มีความสุขไปหมดเลยครับผม
อืม เรา สรุป ก็จะขยาย
ครับ
ให้ครบ
ขยายให้เต็มพื้นที่ครับ
ให้ครบแล้วก็จะ แปรรูป
ครับผมเป้าหมายเราคือแปรรูปนะครับ
แปรรูป นะครับแล้วก็ ก็ยังคงยังไม่เกษียณง่ายๆไหมอาจารย์
อ่ายังครับ
นะก็คงไปไปมามา
และที่สำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายสูงสุดของสวนของเราก็คือเราต้องการสร้างสถานปฏิบัติธรรม
อืม
ในสวนนะฮะเป็นวิถีเรียกเรียกว่าเกษตรเชิงพุทธนะครับมีทั้งเรื่องของการทำเกษตรด้วยแล้วก็เราจะมีวิทยากรมาสอนเรื่องของการนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมในสวนของเราด้วยครับ
อืม
เราถึงได้เตรียมป่าไว้สิบห้าไร่
อืม
นะครับเพื่อที่จะ
ครับผม
สร้างให้สัปปายะที่สุดครับในที่นี้ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับฟังดูแล้วรู้สึกเป็นไงครับก็พวกเราทุกคนนะ ก็ต้องค้นหาตัวเองให้พบจริงๆแล้วนะครับ อย่าไปหลงระเริงกับอำนาจวาสนากันเยอะแยะนะครับ ยิ่งการเมืองช่วงนี้นะ มันน่ารำคาญมาก และสุดท้ายนะครับ สูงสุดก็สู่สามัญแหละครับ ไอ้ตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหนอ่ะ มันไม่มีความสุขหรอกครับ แล้วไปไปมามันจะเป็นโรคประสาท มันจะเป็นไมเกรน มันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ผมก็อยากให้พวกเราค้นหาตัวเองให้พบนะครับ แล้วดูอาจารย์ศิวกรเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็มาใช้ชีวิตแบบนี้ก็จะมีความสุขในบั้นปลายชีวิตนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
สวนอินทผลัม
ศิวกรครับ
ศิวกรติดต่อทางไหนครับ
อยู่ที่บ้านหนองอ้อนะครับตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกครับ
ติดต่อ
ติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า ห้า สาม หก เก้า ห้า ครับ ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า ห้า สาม หก เก้า ห้า ครับ
แล้วสั่งสินค้าทางไลน์
ทาง
ทางทางโซเชียลได้
ทางไลน์ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับหรือทาง Facebook นะครับเราก็สามารถจัดส่งทั่วประเทศครับ
ตอนนี้ส่งไปที่ไหนบ้างแล้วครับอาจารย์
ก็ภายในประเทศเรานี่ก็ทั้งทั่วประเทศเลยฮะ
อืม
ครับผมมีมีมีสั่งออเดอร์ออนไลน์มา
แล้วเมืองนอกได้ส่งไปไหมยัง
เอ่อมีมีกำลังทางทางประธานเนี่ยก็กำลังติดต่อเรื่องของการตลาดในเรื่องของต่างประเทศอยู่ฮะ
อืม
ครับผม
ก็สินค้าเราไปได้อยู่แล้ว
ครับ
คือผมจะไปได้อยู่แล้ว
ครับผมเพราะว่าเป็นคุณคุณภาพพรีเมียมนะผ่านการรับรอง จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยครับ
ครับผมแล้วก็จะมามาเยี่ยมชมก็ได้นะ มาเดินเล่นมาอะไร มาดูหรือมา มามามาซื้อมีขายมีขายป่ะครับขาย
ครับผม อ่ะมีขายด้วยครับ
ก็มีขายด้วยนะครับ
ครับผม
อยู่ที่บางระกำครับใกล้ๆพิษณุโลกนิดเดียวเองใครว่าบางระกำระกำช้ำชอกใจนะไม่จริงนะครับ ตอนนี้บางระกำเนี่ยมีสวนอินทผลัมนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าก็เป็นที่น่าภูมิใจนะครับ แล้วก็อยากให้พวกเราทุกคนนะครับ สนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามาเข้าไปดูในเว็บเข้าไปดูในเพจของอาจารย์
Facebook ครับทางเพจทางเพจได้เลยครับ
ศิวกรนะครับ แล้วถ้าจะไปเรียนทำผมก็ไปที่โรงเรียนศิวกร
ครับผม
นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ และขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน